ตอนคุณปู่คุณย่ามาเยี่ยมฮะ ฮะคุณย่า
โอ้โอ้ชินจังจ้าอย่ามาแล้วลูกเอ้ย
โอ้ สวย
เออเดี๋ยวเถอะนี่จะไปไหนฮะมานี่
นี่ใส่แบบนี้เมื่อคุณปู่ไม่มีผิดเลยนะเนี่ยนะ
เออแม่ครับแล้วพ่อไม่ได้มาด้วยเหรอครับ
โอ้โอ้ เมื่อกี้ยังอยู่ด้วยกันแล้วไปไหนซะแล้วล่ะเนี่ย
โอ้ในแกล้สาวๆแบบนี้กูจะนอนตายตาหลับแน่เลยละจ้า
ยังอยู่ได้อีกนานเลยนะคะคุณปู่ขา
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวถ้าไม่มีไม้เท้าก็ไม่ไหวเราจะโน่จ้า
แล้วไม้เท้าแกไปไหนซะล่ะตาแกฮะ
โอ้โหเพลิงพิโรธเฮ้ยเย้รู้สึกว่าจู่ๆข้ามันก็หายเจ็บแล้วนะหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
กะร้อนเสียจริงๆเลยนะเนี่ยแม่มันน่าตบ
โอ้ย
ยินดีต้อนรับสู่บ้านเรานะคะคุณปู่คุณย่า
เราก็เช่นกันต้องขอรบกวนด้วยนะ
เจ็บไหมครับ
โอ้ยโดนเป็นประจำอยู่แล้วชินแล้วล่ะอืม
โอ้ ไม่น่าเราหัวถึงได้ล้านน่ะ
เออทะลึ่ง
แม่ฮะถ้าคิดจะรักษาผมบนหัวผมแล้วก็หยุดเคกหัวผมได้แล้วนะแม่
นี่เรานี่แล้วก็
มีเหตุผล
จริงสิคะคืนนี้ฉันจะทำอาหารเลี้ยงทุกคนให้สุดฝีมือเลยนะคะ
เราทำถึงขนาดนั้นก็ได้จ้าไม่เป็นไรหรอก
อุ้ยไม่ได้หรอกค่ะเป็นแขกคนสำคัญนี่นาจริงไหมล่ะคะคุณปู่ขาอ้าวอ้าว
มีแต่ของแบบนี้แล้วบอกว่าจะทำอาหารเลี้ยงมันจะเป็นไปได้ยังไงหนอ
ก็เมื่อที่ผมพูดไว้เลยใช่ไหมแม่ผมนี่ขี้ตื้อสุดๆเลยล่ะคุณปู่
โอ้โหเหมือนคุณย่าเปียบเลย
คุณปู่คะ
เยอะ
เดี๋ยวฉันจะออกไปซื้อกับข้าวมาทำให้เดี๋ยวนี้ละค่ะจะออกไปด้วยกันไหมล่ะคะคุณปู่
จริงๆนะ
จริงๆสิคะ
ผมอยากกินแฮมเบอร์เกอร์ฮะแม่
ฉันก็อยากกินข้าวเสวยรวมมิตร
ค่ะค่ะ
ขนมปังอบชีสก็ดีเหมือนกันเนาะ
แล้วก็อยากดื่มน้ำชาหอมด้วยอ่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วผมก็ขอหนังสือรวมภาพของเอโตะกับฟูหมิงด้วยนะคะแม่อยาก
ส่วนฉันก็ขอหนังสือรวมภาพของลูกเกดก็แล้วกัน
เฮ้ยทั้งหลานทั้งปู่นี่ให้มันน้อยๆหน่อยเถอะนะ
เยอะ
เห็นมาบิซาเอะแป๊บเดียวก็โกรธแล้วว่ะเนาะ
เมื่อกับที่ชินสุเกะพูดจริงๆด้วยนะ
ไม่ยอมไม่ยอมอย่านะเดี๋ยวผมบนหัวผมก็ร่อยหลอเหมือนกระปูหรอกไม่อยากหัวล้าน
งั้นปู่จะถอดมันหัวให้ซะเลยดีไหมล่ะนี่ถอดถอดถอดให้หมดเลยถอดให้หมดเลยนี่
ก่อนอื่นก็ต้องซื้อผักก่อนสินะ เบียร์ออกใหม่นะคะลองชิมดูไหมล่ะคะลองชิมดูหน่อยไหมล่ะคะเบียร์รสใหม่ค่ะ
โอ้ยหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบล
เชิญชิมเบียร์เลยนะคะ
โอ้ยแค่ฟังก็น้ำลายหกแล้ว
อ๋อ
<laughs> เบียร์ออกใหม่นะคะสนใจจะลองชิมไหมคะ
โอ้ยเบียร์ใหม่เหรอเนี่ยอืมดี
ค่ะ ค่ะลองได้เลยค่ะ
โอ้
โอ้วิเศษมากเลยเอือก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 
เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ
อ่าแม่
อร่อยใช่ไหมล่ะคะ
ใช้ได้ใช้ได้อืม แม่กินแก้วเดียวมันไม่พอขออีกสักแก้วได้เปล่าอ่ะฮะเออ
อ๋อค่ะค่ะได้เชิญค่ะเชิญเลยนะคะ
เชิญละอืม งั้นจะดื่มอีกแล้วนะ อืมนี่ก็ใช้ได้ ข้ออีกแก้วข้ออีกแก้วก็แล้วกันนะฮะ
อืม อืม
อืมเออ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 
ผมอยากกินมั่งอ่ะ
ชิโนสุเกะอยากกินเบียร์ล่ะ
ฮะ
ถ้าอยากกินปู่ก็จะให้กินเอา
ฮะโอ้โหไหนสิ
ว่าแต่เด็กกินเบียร์ทีไรชอบเกิดเรื่องน่ากลัวน่ากลัวทุกทีเลยอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อเรื่องน่ากลัวอะไรเหรอ โอ้ย
หรือว่า พอเด็กกินเบียร์ทีไรจะฉี่ไม่ยอมหยุดเลยรู้หรือเปล่าล่ะแล้วมันก็ไม่ดีด้วย
ฮะ ฮะ
ยังอยากกินอีกหรือเปล่าทีเนี้ย
เออไม่เอาไม่เอาไม่เอาผมไม่กินแล้วผมไปที่ขายขนมดีกว่า
เอาละมากินต่อดีกว่า
คือคุณปู่โอ้ย
อึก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 
โอ้ยช็อกโกบิลดราคาด้วยล่ะฮะ อ่ะเอ๊ะเอ๊ะ แม่แม่ครับแม่ครับ ช็อกโกบินี่ลดราคาด้วยเอานะเอานะเอาหน่อยนะอยากได้
เฮ้อ
เอ้ย อุ๊ยอุ๊ยโอ้
ฮะ
โอ้โอ้โอ้ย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 ช่วยด้วยโอ้ยช่วยด้วยโอ้ยโอ้ย
อุ๊ย อุ๊ยตายแล้ว
โอ้ย
เป็นอะไรของเขานะเด็กคนนี้อ่ะ
โอ้ยตีลังกากลิ้งไปเลยกลิ้ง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 ไปเลยกลิ้ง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 
อ้าว ฮะชินโนสุเกะตายแล้ว
อ๋อแม่ครับ
ตายชินโนสุเกะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่ลูกอ่ะยืนขึ้นเดี๋ยวนี้เลยนะ
อ๋อครับเฮ้ย ทำไมแม่เซไปเซมาล่ะแม่
เรานั่นแหละที่เซไปเซมาก็ดันตีลังกากลิ้งไปกลิ้งมาทำไมล่ะ
แต่ว่าคุณปู่ไม่ได้ตีลังกากลิ้งมาสักหน่อยยังเซไปเซมาได้เลยอ่ะ
ฮะ
ไอ้เจ้าเธอมันเดินถอยหน้าถอยหลังยังไงวะ
โหคุณปู่
เอ้ยมิเซจังจ้าเบียร์เนี่ยอร่อยจังเลยนะจ้าหัวหวายล้นหมดเลย
เอ้า ตายแล้ว
ตายจริง
โอ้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 
เอ้าเอ้า
เอาเอาเอาเข้าไปเอาเข้าไปเออเออ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ตีลังกากลิ้งไปเลยกลิ้งไปเลยกลิ้งกลิ้งกลิ้งไปเลย
อืม เฮ้ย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 เวอร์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  เฮ้ย
กลิ้งไปแล้วกลิ้งไปเลยกลิ้งไปเลยกลิ้งไป
เออ
โอ้ดูเจ้าลูกคนนี้ทำเขา
เลย
ชิโนสุเกะทำไมถึงตีลังกาเก่งอย่างนี้ไปหัดโคตรมาหรือเปล่าเนี่ย
สิ ทานข้าวได้แล้วค่ะ
โอ้โห
โอ้
รู้รสจริงๆนะเนี่ยเห็นแล้วน้ำลายไหล
แต่แต่งงานกันมาไม่เคยกินแบบนี้เลยนะเนี่ย
หายไปยายแก่ขี้ตื่นแล้วเหรอฮะเนี่ยแม่เนี่ย
เอออย่าปากเสียอ่ะเดิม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 
คำไป
เออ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 
ติดคอเหรออ่ะอ่ะ
จะเออเออเออ
อ้าวอืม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 
อืมเหมือนกันเปียบเลยนะเนี่ยแม่เหมือนกันมาก <laughs>
ดูแบบนี้แล้วเหมือนกันจริงๆเลย
มารบกวนตั้งเยอะแยะต้องขอโทษด้วยนะมิซาเอะจัง
อ๋อไม่เป็นไรหรอกค่ะชิโนสุเกะก็ดีใจมากเลยนะคะแล้วถ้าว่างแล้วก็มาเที่ยวอีกนะคะ
ท่านปู่ครับ
อุ๊ยทั้งสองคนกำลังฝันอะไรกันอยู่นะ
จบแล้วครับ